อืม อันนี้ทางเข้าเด้อค่ะ เขาต้องจ่ายค่าค่าเข้าเนาะค่ะเนาะ
โดย
ห้าห้าพันกีบห้าห้าพันกีบแม่
อันนี้ตาด ตาดเยือง
คนละห้าพันกีบ
นักท่องเที่ยวคนละสามพันสามพันค่ะ
คนละสามพันบ่
คน
ถึงแล้วค่ะ ตาดเฮืองค่ะ คุณน่ะ อุ้ย มีร้านขายของ แต่ว่าหม่องนี้งามงามเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง
เออ มีนั่นได้
เออ นี่ อุ้ยคืองามแต่แล้วเอาอัน
เอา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 ฟ้าฝาชีฝาชี
แล้วเขาเรียกเอาหยังก่อ เอาฝาซี่มาห้อยเนาะ
ฝาชีกวบเขา
เออ
อือหือ
เออค่ะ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  เจอกันอีกแล้วนะคะ คุณพี่
เจอกันอีกแล้ว
ค่ะ
น้ำตกสวยพี่ไปดูเลยเดี๋ยวน้ำมันจะหมด
ละ อ่าคุณพี่นี่
น้ำจะตก
อ๋อ อันนี้คักเด้อนี่กระตองกองปลาแดกเนี่ยเอามาใส่ เอามาห้อย เก๋ๆ เออคักเนาะอาจารย์แม่เนาะ
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
ไอเดียเลยละเนี่ย
อืม อืม เอาหวดมาห้อยจังสิ มีร้านกาแฟ
หมวดอสุ
เออร้านขายน้ำ
เจอกันอีกแล้วแผนกโหนสลิง
อืม บักอีหยังเนาะอาจารย์แม่เหลืองๆนอนอยู่นี่ บักอื้อใส่ตำบักหุ่งบ่ เออ ตัวขายตำบักหุ่งมันบ่เนี่ย
โอ้ย
อืม มีตำหยังแน่ตำซั่วตำอีหยังสิอยู่บ่หรือว่าตำบักหุ่งอย่างเดียว
พี่จะตำบักหุ่งก็เป็นทะเล
เออ มีตำบักหุ่งก็ตำทะเลโคกละเท่าใด
พวกเราเท่าไหร่ฮะพวกเราสามสิบห้า
เออโคกละสามสิบพัน อันนี้ปิ้งหยังนี่
ปิ้งซี้นหมู
เออ ปิ้งซี้นหมูก็น่ากินเด้อคุณน่ะปิ้งไก่เราก็คักคักอ่า ไก่ตัวละเท่าใด
ตัวหนึ่งแสนสามจ้ะ
แสนซาวมาเบิ่งสาวๆเฮ็ดหยังกันนี่แม่นหยังนี่ล่ะ โอ้ เอาไว้ถ้าเฮ็ดกับข้าวบ่นี่
แม่
เอาไว้ถ้าผัดแม่นบ่ เขาเอิ้นอันอิหยังเกาะ เออยอดบักซีเวอร์มะระมะระแมว ทางไปเบิ่งน้ำตกบาดนี่อันนี้เฮาก็สิย่างลงไปน้ำตกเด้อค่ะ โอ้ย่างลงไปเลิกเติบเด้นี่ โอ้พู้น โอ้ คนก็เล่นน้ำหลายเด้พู้นน่ะ เป็นพักเป็นพัก เดินนี่ต้องระวังนะคะ เพราะว่าถนนมันเป็น ทางมันเป็นสเต็ปสเต็ปคือขั้นบันไดนี่แคบๆต้องระวัง อืมเล่นน้ำแบบนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวเขาสิย่างไปเบิ่งข้างพุ่น ย่างไปเบิ่งข้างพุ่น อืม อืมถึงแล้วค่ะ โอ้ จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอ้ไหลลงมาจากข้างบนนะคะ ไหลลงมาจากข้างบนแล้วก็มาลงตรงนี้ โอ้กระน้ำฝนนี่ก็จะเต็มเลยเนาะน้ำเนาะ เต็มเลย เดี๋ยวเขาสิย่างไปเบิ่งข้างพุ่นอีกว่าเพิ่นเพิ่นไหลลงหม่องใด มาแต่ไสพวกเจ้า
มาแต่เที่ยว
มาแต่เที่ยวนี่แหละเที่ยวไปเบิ่ง
เที่ยวตาทาง
เออ มาแต่เมืองใด มาอยู่นี่บ่
เมื่อ โดย
อยู่ปากซองนี่บ่
บ้านฮะ
โดย
บ้านอยู่ปากซอง
เออ แต่ว่ามาเที่ยวนี่
มาท่องเที่ยวเบิ่งนี้
เออ ดีดีดี อันนี้มาจากมุกดาหารเด้อ เมืองไทย
โดย
เคยไปบ่ เคยเคยไปอันมุกดาหารบ่แต่พวกเจ้าเคยไปแต่อุบลบ่
บ่
เออ
โอ้บ่เคยไปบ่เคยข้ามไปฝั่งไทยบ่
บ่
โอ้บ่เคยข้ามติค่ะ
ฮอดแต่ปากเซฮอดแต่ดาวเฮืองพุ่น
โอ้ฮอดปากเซดาวเรือง
บ่ฮอดพุ่น
เออโอ้โอ้คักคักคักอืมย่างเลาะเบิ่งล่ะบ่
ใช่บ่
ได้ลงไปตารางบ่
ยัง
เออ
เมื่อยเมื่อย
เนาะอืม
เมื่อย
อันนี้ก็เป็นทางลงเด้อนี่ ทางลงน้ำตกตาดเงืองนี่ นี่ ทางลงเพิ่นสิลงไปนี่ บันไดเหล็กนี่ ลงไปจังสิ โอ้ ลงไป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 พุ่นละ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  แต่ว่าอันนี้ขอบือเด้อค่ะบ่ลงเด้อค่ะ อืม โอ้ย เขาสิตัดสินใจลงค่ะ เพราะว่าเบิ่งซึ่งมันก็บ่เห็น ตัดสินใจลงไปเบิ่งว่าเป็นแบบใด ค่อยๆลงไป เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จัด สรีระก่อน ต้องมีการลอดนะคะ โอ้ย ลอดงามไหมเด้อจ้า อ้าวลอดก็ลอด เอารอ เออ จะตกเด้อดิฉันเด้อ เจ้าป่าเจ้าเขาเบิงเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย โอ้ยเบิ่งถนนบาดนี้ โอ้ยทางลงไปคอยแล้ว อืม เด็กน้อยมาได้ผู้เฒ่าก็สิไปบ่ได้บ่เนาะ
ได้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 
แต่ว่าปวดเข่าเราได้ล่ะนี่
โอ้
ต้องปวดเข่าแล้ว แค่แต่เพิ่นมีหม่องจับดีเนาะ โอ้ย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  ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮาสิไปฮอดพุ่นดีกว่า ฮะเดี๋ยวจักว่าจักข้าวกับ บ่ไหวก็สิขึ้นแล้วล่ะ อืมว้าว เกือบแม่นบ่มาเนาะนี่เนาะ เบิ่งติล่ะพี่น้องเบิ่ง แอดอีแดน โอ้ย หายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยเลย เออ ไปต่อค่ะไปต่อ ไปต่อ ว้าว อุ้ย หญิงหวด เลิศค่ะ สวยค่ะ ว่าเราจะไปต่อนะคะเพราะว่าหญิงหวดรออยู่ฝั่งโน้นค่ะ อืม แม่ว่าบ่ได้มานอนเด้อลูกมาเที่ยวแม่ว่า ลูกต้องไปให้ถึง
นั่นแหละแม่แม่ทั้งหลายแหละแม่บน
อุ้ย จุดนี้สวย จุดนี้สวยมากเลยอ่ะ ว้าว เอามาเบิงมาเบิงบาทนี่ ว้าว
แม่บนลงมาเบิ่งทั้งพุ่นค่ะ
อึ๊บอืม
น้ำมันหน่อยไอ้น้ำบ่หลายปกติยืนบ่ได้ดอกเปียก
โอ้
ลงบ่คะ ลงไปสัมผัสทางลุมไป
โอ้
ลงมาค่ะ
ยิงหัวสิพาลงไปอีกแล้วจ้าบาทนี่ยังบ่จบ
มานี่นะ
อือหือ อืม โอ้ยงามงาม สู้ ผู้อื่นเขาลงมาได้เขาก็ลงได้คือกันเราอะ โอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ว้าว สวยงาม โอ้ยละอองน้ำเย็นสบายค่ะ แบบใกล้ชิดเลยนะคะ ดู ดู นี่นะ โอ้ แล้วค่ะน้ำตกตาดเฮืองนะคะ อยู่ ปากปากร่อง จะปาสักค่ะสวยงามค่ะ นี่คือจุดไฮไลท์นะคะของน้ำตกค่ะ สวยงามค่ะ น้ำลึกไหมนี่ คือกาลอยน้ำ
มันก็เลยบอกเขียวปกติไอ้น้ำมันไปฮอดขึ้นมันก็เขียวเบิดสีหญ้า
อื
มันเป็นหญ้าตาย
ม น้ำตกตาดเฮือง สวยงาม หายเหนื่อยค่ะ
ได้แค่น้อยเดียว
อืม
ปกติลงนั่นตกลงมาลมมันก็จะทางวีวีลงมาโลด
ดาว เอิ้นดาวก็ได้ กาแฟดาวคอฟฟี่
หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นมานะคะ ดูสภาพค่ะ มันเหนื่อยมากหายใจก็ไม่ทันนะคะ จุดนี้เรารู้เลยว่าคนใกล้จะตายนะมันเป็นยังไง อย่าหาทำค่ะ
ไม่เสียวไม่เหนื่อยกับสลิง
กินข้าวเที่ยงอยู่
ตัดเงือง
ตาดเฮือง นี่มันฟินหมองมีแกงหน่อไม้นี่แหละสวยบากไง พัดอันนี้ พัดยอดฟักแมวนี่ก็แซ่บ
น้ำเปล่าเนี่ย น้ำเปล่าอีกน้ำเปล่าอีกสามขวด
<coughs> แต่บะฮุงก็แซ่บเด้อนี่
บ่อันบ่ได้ดำตัวนี้